สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้คุณศศิชาเนาะมาเป็นครั้งที่สองนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อยากจะทราบว่าก่อนที่จะมาที่นี่มีอาการเจ็บตรงไหนครับ
เจ็บที่สะโพกค่ะสะโพกแล้วก็ร้าวลงขาหน้าแข้งจนไปถึงฝ่าเท้าบนค่ะ
อ่า ครับ โอ้เป็นมานานแล้วยังครับ
เป็นมาเกือบปีอะค่ะแต่ว่าอาการชาเนี่ยเพิ่งจะมีมาเมื่อตอนต้นปีได้ประมาณ 5-6 เดือน
อื ม ครับ อืม ครับ
ปวดเก่งแล้วก็ชามาก
อ่าโอเคเป็นเยอะหรือยังก่อนที่จะมาครับ
คิดว่าน่าจะเป็นเยอะแล้วล่ะค่ะเพราะนั่งทำงานก็ปวดต้องยืนทำงานแทนสลับกั้บนั่งเป็นบางช่วง
<laughs> โอ โอ้โอ้ครับ
แล้วก็รักษาหมอปัจจุบัน
ครับ
ก็ทานยามาประมาณ 5 เดือนแล้วค่ะ
อืม อืมแล้วก็มันดีขึ้นไม่เยอะใช่ไหมเราก็เลยมารักษาแบบทางเลือกเนาะ
ค่ะใช่ ค่ะ
ครับหลังจากทำไปครั้งแรกเดือนที่แล้วเนาะมันมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับ
ค่ะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงค่ะก็ดีขึ้นเนาะดีขึ้นคุณหมอก็แนะนำให้
ครับ อืม ครับ
ให้ไม้กายสิทธิ์ <laughs> ให้ไม้กายสิทธิ์ไปดูแลตัวเองที่บ้านด้วยตรงนั้น
<laughs> ครับ ครับ ดีขึ้นนี่ดีขึ้นยังไงปวดดีขึ้นหรือว่าชาดีขึ้นหรือว่า
อาการปวดน้อยลงอาการเกร็งชาก็ดีขึ้นคือ
ครับ อืม
ห่างมากขึ้น
ห่างมากขึ้นเนาะ
ค่ะห่างมากขึ้นแต่ก็ยังมีอยู่แต่ก็ห่างห่างกว่าตอนแรกมาก
โอ้ดีเลยครับ ครับ โอเค อา
ค่ะ
แล้วเราดูแลตัวเองยังไงบ้างครับ
ก็ทานคอลลาเจน
ครับ
กับโปรตีน
อื
นะคะโปรตีนเสริมเพื่อช่วยกล้ามเนื้อให้แข็งแรงด้วย
มครับ ครับ ครับ ครับโอเค
แล้วก็ออกท่ากายบริหารตามที่คุณหมอแนะนำ
อ๋อโอเค
ช่วยตัวเองด้วยตรงนั้นค่ะก็จะดีขึ้น
ดีเลย <laughs> แล้วก็ไปฝังเข็มช่วยเลยเนาะ
ดีใจดีใจ
โอ้ดีใจ <laughs> คือ
ค่ะฝังเข็มช่วยด้วยแต่การฝังเข็มไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเคลื่อนย้ายกระดูกเราได้นะคะ
ครับ อืมครับ
ค่ะก็เป็นการแค่ว่าช่วยให้คลาย
เขาจะช่วยคลายเนาะ แล้วก็ให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นเนาะ
ให้กล้ามเนื้อคลายให้เลือดไหลเวียนค่ะ
โอ้ดีเลยครับ
ก็จะดีขึ้นก็ต้องหลายๆค่ะ
<laughs>
แต่ก็ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนที่จะทำค่ะดีใจมาก
มีกำลังใจขึ้นใช่ไหมตอนนี้
<laughs> ดีใจ
<laughs> ดีเลยครับเดี๋ยววันนี้ทำครั้งที่สองเนาะอาการน่าจะดีขึ้นอีกเดี๋ยวลองไปสังเกตอาการตัวเอง
ค่ะ ค่ะ เดือนที่สอง ค่ะ
ดูอีกทีเนาะ
ค่ะ
ครับแล้วก็การบริหารเหมือนเดิมนะครับทานอาหารเสริมเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
ครับสู้ๆนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณหมอ
พอใจการรักษาไหมครับ
พอใจมากค่ะ <laughs> ค่ะ
โอ้โหดีเลยครับ <laughs> สู้ๆเอาใจช่วย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ